สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆพี่สิริวันนี้พาเพื่อนลงสวนมาทำการดูแลปุ๋ย การดูแลใส่ปุ๋ยเนาะมะเขือยาวมะเขือเปราะมะเขือพร้าวติดลูก
ดูเลือกมะเขือยาว
ลูกใหญ่ลูกดกนะคะนี่ กำลังติดลูกเยอะเลย
เดี๋ยวพี่สิก็จะพาเพื่อนไป ทำปุ๋ยฮอร์โมน มาบำรุงเนาะมาบำรุง ผลนะ ผลมะเขือเนาะให้ลูกใหญ่ลูกยาวน้ำหนักดีนะคะ วันก่อนพี่สีก็เอาปุ๋ย หมักปุ๋ยขี้วัวเนาะปุ๋ยหมักใบไม้ ใส่ลงไป โอ้โห ต้นเขียวปึ๊ดปัดดีเห็นไหมคะนี่ ลูกฟิกก็กำลังติดลูกเนี่ย ติดเยอะด้วยฟิก มะเดื่อฟิกนะคะเพื่อน ติดลูกเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้กินลูกไหม ใบก็เบ้อเร่อเลยนะดูใบนะเพื่อนนี่ ใบใหญ่ขนาดนี้นะ ใหญ่มาก ใบเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ติดลูกเต็มเลยนะเพื่อนนะนี่ ติดดกมาก อันนี้เริ่มเป็นเพี้ยนะเพื่อน เพี้ยใบด่าง พอเราเจอแบบนี้นะเพื่อนเราก็ต้องเอาออกเนาะเด็ดออกนะ ไม่งั้นมันลามนะเพื่อน ลามไปต้นอื่น ต้องกำจัดก่อนพอเราเจอเด็ดออกเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราต้องรีบ รีบกำจัด เอาออก ถ้าคืนเดียวนะเพื่อนถ้าคืนเดียวนี่ไปทั้งสวนเลยนะเพื่อนนะเพลี้ยเนี่ย ถ้าคืนเดียวไปหมดสวน เจอเราต้องเอาออกเลย กำลังเป็นลูกเนาะเพื่อนติดลูก เดี๋ยวพี่สีพาเพื่อนไป วันนี้นะคะจะพาเพื่อนไปทำสูตรฮอร์โมนเนาะ เร่งให้ ผลไม้หรือว่าพืชผักในสวน ลูกใหญ่น้ำหนักดีนะ กำลังติดลูกเยอะอยู่ วันนี้สำหรับสูตรที่จะใช้เนาะปุ๋ยที่เราจะใช้พี่สีก็จะใช้ฮอร์โมนจากไข่นี่แหละ นะ เพื่อไป บำรุง ผลเนาะ บำรุงผลบำรุงดอก นะ ให้ ขั้วดอกแข็งแรงนะคะ ผล
ลูกผลที่ติดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะผลไม้หรือว่าจะเป็นพริกมะเขือ เนาะหรือ จะเป็นส้มเป็นมะนาวนะคะ ให้ขั้วดอกเหนียวเนาะแล้วก็ ผลที่ติดแล้วเนาะลูกที่ติดแล้วก็จะทำให้ ลูกใหญ่นะผลโตเนาะลูกใหญ่นี่พี่สีมีใช้ M100 ด้วยนะ2 ฝา M100 นะไข่1 ฟอง นะผสมเข้ากัน ผสมให้เข้ากันแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่พี่สิใช้ประจำเนาะที่อยู่ในสวนพี่สิริ นะแล้วก็ทำให้เพื่อนดูอยู่บ่อยมากเนาะ คือเราไม่ต้องไปทำ เป็น ฮอร์โมนไข่ที่ต้องเก็บเอาไว้เราใช้ไข่ ใช้เลยนะเพื่อนเนาะเนี่ย ถ้าเพื่อนอยากได้เห็นผลนะใช้วิธีฉีดพ่นนะ ฉีดพ่นลงไปที่ พืชผัก นะไม่ว่าจะพริกที่กำลังจะออกดอกมะเขือกำลังจะออกดอกผลไม้ที่ออกดอกอยู่นะติดช่อออกดอกฉีดพ่นลงไปเลยเนาะเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรอาหารทางใบอย่างดีนะ เราให้เป็นทางใบช่วงเวลาตอนเช้านะคะฉีดพ่นฮอร์โมนอันนี้เป็นน้ำหมักปลา น้ำหมักปลาเนี่ยพี่สีก็จะใช้ ประมาณ1ถ้วยตวงประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมน้ำ20 ลิตรหรือ50 ลิตรก็ได้นะเพื่อนนะ แต่พี่วันนี้พี่สีจะใช้ผสมน้ำทั้งหมด20 ลิตร ใช้ฉีดพ่นนะคะ ใช้วิธีการฉีดพ่น และนี่คือถังน้ำเนาะ ถังน้ำ20 ลิตร พี่สีจะเทลงไปเลยนะ นี่เทลงไปผสมลงไปเลย นะในน้ำเนี่ยมีข้างในมี20 ลิตร วันนี้จะใช้วิธีฉีดพ่นนะคะเพื่อน ฉีดพ่น เพื่อบำรุงดอกบำรุง ผลหมาก นะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเอ่ยพริกชมพู่ ละมุดมะนาวนะ โดยเฉพาะมะนาวหน้าแล้งถ้าเราใช้สูตรนี้นะเพื่อนมะนาวเนี่ยจะน้ำเยอะผลใหญ่เนาะ ผลก็จะใหญ่นะคะ นี่
ในสูตรนี้เนาะพี่สิริเองก็ใช้เป็นประจำ จากมะเขือเนาะมะเขือที่ต้นโทรมเนาะเพื่อนเนาะ ต้นโทรมพอเราได้ใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยเขาก็ติดลูกนะติดลูกขึ้นมานี่ เพื่อน ลูกอวบ ตุ่มปั๊มเลยนะเนี่ย ต้นที่เขาโทรมแล้วเนาะพี่สิก็ได้ใช้ปุ๋ยคอกเนาะใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ ใช้ ปุ๋ยหมักใบไม้มาให้อาหารเขา เขาก็ติดดอกแทงยอดติดดอกขึ้นมาใหม่ดู เห็นไหมคะ เขียวปึดปัดขึ้นมาเลย ต้นนี้ก็เหมือนกันจากโทรมๆน้องเพื่อนตอนนี้ติดดอกเต็มต้นเลยพอเริ่มติดดอกแบบนี้น้องเพื่อนพี่สิริก็เลยต้องเอาฮอร์โมนมาให้อาหารเขาเพิ่มนะคะเพื่อที่เขาจะได้มีอาหารไปเลี้ยงดอกเนาะเลี้ยงดอกให้ดอกสมบูรณ์ขั้วเหนียวไม่ร่วงนะคะ ก็จะได้ติดผลติดลูกนี่ เขียวชอุ่มเลยมะเขือยาวนะเพื่อนนะนี่เป็นมะเขือยาว นะ นี่ก็เหมือนกันติดดอกเลยเห็นไหมคะเพื่อนออกดอกเลย นี่คือการให้ปุ๋ยดูแลเนาะดูแลต้นพืชพันธุ์พืชผักที่อยู่ในสวนเรานั้นเพื่อนเนาะเนี่ย เขียวปึ๊ดปัดเลย นะคะ นี่คือช่วงเวลา9 โมง9 โมงหรือ10 โมงจะ10 โมงนั้นเพื่อนเนาะ ดู มะเขือ โอ้ยงามชื่นใจ นะ พี่สิริก็ไม่เอาหญ้าออกหมดนั้นเพื่อนเอาหญ้าไว้คลุมดินนะตรงที่เป็นโคนต้น นะเป็นช่วงโคนต้นพี่สิริถึงจะมาพรวนดินเนาะพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ เขาก็ ติดดอกติดลูกได้งามดี นี่คือสูตรที่พี่สิใช้เพื่อเร่งให้ ผลไม้เนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกนะคะหรือว่าจะเป็นฝรั่งชมพู่นะคะกล้วยนะก็ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงเพื่อให้ผลของเขา นะเป็นผลที่ มีน้ำหนักดีเนาะลูกใหญ่นะลูกใหญ่ผลดกนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปนี้พาเพื่อนมา เนาะลงสวนแล้วก็ มีเรื่องให้ทำทุกวันเนาะชาวสวน แล้วก็มาใส่ปุ๋ยดูแลพืชผักในสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นชมพู่ฝรั่งนะมะเขือสูตรนี้ใช้ได้ทั้งสวนนะ ใช้ได้ทุกพืชผลเลยนะคะเพื่อนไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ